สยบดราม่า โค้ชอ๊อตตอบชัดหลังแฟนโวยเลือกผู้เล่นไม่โดนใจศึกวีลสนามแรก กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการเรียกตัวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันในศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อ สิบแปด ผู้เล่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามบรรดาแฟนคลับของนักกีฬาบางรายได้มีการออกมาโต้เถียงกันในเรื่องของการที่นักตบลูกยางขวัญใจของตนไม่ติดทีมในสนามนี้ ล่าสุดโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องการเรียกตัวผู้เล่นว่าผมก็ไม่มีอะไรชี้แจงผมเป็นโค้ชต้องตัดสินใจว่าจะเอาใครไปเล่นคงให้แฟนคลับมาปล่อยผู้เล่นลงไปในสนามไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของโค้ชและทีมสตาฟโค้ชเราก็ดูแลนักกีฬาและฝึกซ้อมกันมาเราก็ตัดสินใจเลือก สิบแปด คนนี้ผมยินดีรับฟังหากผลงานไม่ดีพวกเราเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยก็ตั้งใจและฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เราเตรียมตัวมาตั้งแต่เดือนมกราคมการแข่งขันเนชั่นลีกคือเวทีระดับโลกทุกประเทศมีศักยภาพที่สูงเราก็ต้องเลือกนักกีฬาที่เหมาะสมและมีความพร้อมที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่ติดตามสนับสนุนเรามาตลอด สามสิบ ปีกว่าเราจะพัฒนานักกีฬาของเราให้สู่ระดับโลกไม่ใช่งานง่ายๆแต่อีเวนต์นี้ก็เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ก็จะมีการคัดเลือกนักกีฬาบางคนที่พัฒนาตัวเองมาติดทีมในสนามต่อไปอย่างเหมาะสมเราก็ต้องเรียนรู้และพัฒนากันต่อไปโค้ชลูกยางไทยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวสำหรับสนามแรกในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ทัพนักตบลูกยางสาวไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม สาม รวมกับโปแลนด์ เบลเยียม ตุรกีและฝรั่งเศสซึ่งถือเป็นสี่ทีมแกร่งจากทวีปยุโรปทั้งหมด